วิธีเพิ่มหน่วยความจำให้ iPhone iPad ใน 1 นาทีนะครับ iPad ของเรา ROM 128 กิกใช่ไหม แต่ตอนนี้ 123.3 กิกะไบต์นะครับ อีกไม่ถึง 5 กิกะไบต์ก็จะเต็มแล้วอ่ะ เออ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เรามาดูกันนะ มันเกิดขึ้นจากรูปภาพหรือเปล่านะครับ รูปภาพเอาจริงจาก 128 กิกมันกินไป 56 เนี่ย ก็ธรรมดาเนาะ เออ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ส่วน Luma Fusion ก็เยอะ ต้องเยอะสิ เพราะว่ามันเป็นแอปตัดต่อใช่ไหม แต่ที่มันไม่ควรจะเยอะก็คือแอป YouTube นะครับ อันนี้เพื่อนๆที่ไม่ใช่สาย Creator Influencer หรือว่า YouTuber จะไม่เข้าใจนะครับ จะไม่เจอกับปัญหานี้เนาะ ก็หาวิธีอื่นแก้กันไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เจอกับปัญหานี้นะครับ แน่นอนครับวิธีการแก้ เราจะไม่บริหารจัดการหน่วยความจำในเครื่องของเราเพียงอย่างเดียวนะฮะ โดยการอัปโหลดเสร็จแล้วก็รีบลบอะไรต่างๆนะครับ เราดูนะ อันนี้คลิปความยาว 1 ชั่วโมงนะขนาดอยู่ที่ Full HD นะ เราลบออกไปปุ๊บ ดูซิว่าเราจะได้หน่วยความจำกลับมาเท่าไหร่ จากเมื่อสักครู่ 123 ใช่ไหม แต่ว่าขนาดยิ่งใหญ่มันจะยิ่ง refresh ช้านะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนิดนึงนะ ลองแบบเข้าใหม่ วิธีเช็คหน่วยความจำนะครับ ก็ setting นะ ตั้งค่านะครับ ทั่วไป แล้วก็หน่วยความจำในตัวเครื่องนะ 123 เมื่อกี้ก็ 123 ป่ะ เออจะไม่ได้ เอาเป็นว่ามันลดน้อยมากแล้วกันนะครับ วิธีการแก้ง่ายๆเลยนะครับสองคลิกอ่ะ เข้าไปที่แอปเจ้าปัญหานะครับเนี่ย จะสังเกตเห็นว่ามันบวมกันหมดเลยนะครับ YouTube ก็บวม Facebook ก็บวม เพราะว่าไอคลิป Full HD 1 ชั่วโมงเมื่อสักครู่นะครับ เราอัพทุกแพลตฟอร์มนะครับ รวมทั้ง Line Twitter IG IGTV อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ ลบมันไปเลยนะครับ ลบเสร็จปุ๊บย้อนกลับมาดูครับผลงานของเรา อ่ะ เห็นไหมจากที่ใช้หน่วยความจำ 123 นะครับ เหลือเพียงแค่ 112 เท่านั้นนะครับ ลดไป 10 กิกะไบต์เบาๆนะ แต่มันก็แอบแปลกๆอยู่นิดนึงเนาะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ YouTube มัน 25 ใช่ไหม มันก็จะต้องเหลือแบบไม่ถึง 110 อะไรเงี้ย เห็นไหมเห็นไหมแต่ว่ามันก็กำลังเริ่มลดแล้วนะครับ เราทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกจนมั่นใจนะครับ ปัญหาที่หลายคนกังวลก็คือ เอ๊ะ พี่อาชีพผมอะผมต้องใช้ YouTube ตลอดเวลาอะไรเงี้ยในการที่จะแบบอัปโหลดคลิปนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ย พอลบออกไปเสร็จปุ๊บผมก็ต้องโหลดกลับมาใหม่นะครับ มันยุ่งยากหรือเปล่านะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณมี Wi-Fi เนาะ หรือถ้ามี 5G ก็อาจจะง่ายนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยใช้ 5G อุปกรณ์ที่เห็นเห็นอยู่นี่รวมทั้งตัวที่ถ่ายอยู่นะครับ ยังไม่รองรับ 5G นะก็จะใช้เวลาโหลดนิดนึงนะครับ ระหว่างนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นคนชอบจัดการโฟลเดอร์อะไรต่างๆนะครับ ก็ไปย้ายมันมาไว้ที่ที่มันควรอยู่และเคยอยู่ 75%ละ คลิปนี้จะทำเพื่อลง TikTok นะเนี่ย แต่ว่ามัน 4 นาทีแล้วอะเกินละ คลิปลง TikTok ยาวสุดได้ 3 นาทีนะ เดี๋ยวต้องไปเร่งความเร็วนะครับ แล้วก็ตัดต่อนั่นโน่นนี่อ่ะเห็นไหมโหลดมาปุ๊บ notification ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ หมายความว่ายังไง ก็คือล็อกอินอัตโนมัติ เพียงแค่ว่าเวลาที่สมมติว่าเราจะอัปโหลดคลิปใหม่อ่ะเราก็จะต้องแบบ allow ใหม่นะครับ จะต้องให้การอนุญาตเข้าถึงไมโครโฟน เข้าถึงกล้อง เข้าถึงรูปภาพใหม่ประมาณนี้นะครับ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆนะฮะในการที่จะเพิ่มหน่วยความจำหรือ ROM หรือ Read Only Memory ให้กับ iPhone iPad ของเรานะครับอย่างง่ายดายเพียง 1 นาทีเนาะจริงๆมันทำ1นาทีก็เสร็จนะครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบอารามาบทอยู่อะไรต่างๆ สรุปนั่นนนนี่แสดงตัวอย่างให้ดูอะไรแบบนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับติดตามชมคลิปอื่นๆได้ทางช่อง108 share IT everytime ครับผม